โยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็มาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ EP นี้น่ะแต่ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการผสมเลขนะครับเลข 4 ตัวท้ายเนาะก็ ย้อนกลับมาดูอันก่อนนะครับก็คือตัวเลขอันเก่านะเราใช้แค่อันแรกใช่ป่ะแค่1กอไก่กอไก่เงี้ยคือการผสมเลขของอักษรที่เราห้ามไปนะส่วนคลิปเนี้ยผมจะมาดูตัวเลข4ตัวนี้นะครับ4ตัวนี้ก็คือ เนี่ย4ตัวเนี้ยว่ามันจะมีการผสมยังไงอันนี้ตรงนี้เขาใช้เลขศาสตร์ นะซึ่งเลขศาสตร์หลายๆตำรามันก็จะมีวัตถุประสงค์คล้ายๆกันก็คือว่า ต้องการให้ ผู้ขับขี่ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยก็คืออยากเวลาขับรถขับราก็อยากให้ปลอดภัยก็พยายามจะหลีกเลี่ยงเลขที่มันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับก็จะเป็นเลขของหยางนะก็คือการเคลื่อนไหวนะส่วนใหญ่จะใช้เลขที่หลีกเลี่ยงเลขสุบาปะเคราะห์นะครับซึ่งเลขบาปะเคราะห์กับสุปเคราะห์เนี่ยมันมีวิธีการดูตามนี้นะก็พาไปดูกันว่าเลขสุปเคราะห์ที่เขาเรียกกันน่ะที่เขาหลีกเลี่ยงกันเนี่ย ที่หลายๆตำราเขาหลีกเลี่ยงกันคืออะไรนะ เลขที่มันเป็นบาปะเคราะห์ก็คือเลขที่เป็นหัวมุมนะครับประกอบด้วย4ตัวนะครับ ก็มี1เลข1ไม่สวยลบก่อน เลข1ปุ๊บเลข1นะ เลข3ที่เขาหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ เลข8แล้วก็เลข7สังเกตไหมว่ามันอยู่หัวมุมไอ้หัวมุมนั่นมันคือ บาปะเคราะห์ บาปะเคราะห์ ก็คือหลีกเลี่ยงที่เขาหลายๆตำราเขาหลีกเลี่ยงในการใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลข1เนี่ยมันคือความเร็วไงมันคือการใจร้อนใจเร็วนะครับเลข1เลข3คืออังคารอุบัติเหตุ นะครับเลข3คืออังคารดาวอังคารดาวความหุนหันพลันแล่นดาวอุบัติเหตุนะเลข7ดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็หุนหันเหมือนกันคล้ายๆเลข3แล้วก็เลข8เลข8การบ้าบินนะครับเลข7คือความ ใหญ่โตความบ้าบินนะครับเลข8คือความบ้าเลข8เขาเรียกว่าเป็นเลขคนบ้านะส่วนใหญ่เขาจะใช้เลขสุภเคราะห์ก็คือเลข สุภเคราะห์ นะสุภเคราะห์คือเลขแห่งความสุขนะครับ ก็คือสุภเคราะห์ก็มีอยู่4ตัวเหมือนกันนะก็คือเลข2นะ4 5 6นะส่วนใหญ่เขาใช้เลขพวกนี้ในการ ตั้งเลขทะเบียนรถ นะเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งนะครับเป็นแค่ส่วนประกอบอย่างหนึ่งนะอันนี้คือเลขสุภเคราะห์ที่เขาหลีกเลี่ยง1378นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับผมวิเคราะห์มาแล้วหลายๆปีที่ได้ดูเลขมาเนี่ยปรากฏว่าเลขสุภเคราะห์มันก็ไม่เชิงเสียหายทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขสุภเคราะห์เวลามันมารวมตัวกับเลขศาสตร์ที่มันดูเลขศาสตร์จริงๆนะที่เป็น methodology เนี่ยแล้วส่งผลต่อรถจริงๆเนี่ยมันคือเลขคู่มิตรคู่ศัตรูมากกว่านะครับอ่ะมาดูเลขคู่มิตรคู่ศัตรูข้างล่างนะครับ นะที่ผมเคยสอนไปเรื่องเกี่ยวกับการหาเลขเบอร์โทรใช่ไหมอ่ะเลขเบอร์โทรสังเกตว่าไอ้คู่มิตรคู่ศัตรูเนี่ยที่เราเห็นทุกคนเนี่ยที่ทุกคนเห็นน่ะ เลขพวกนี้ไม่ควรมีในรถไม่ควรมีในรถยนต์นะครับเนี่ย13เนี่ยนะครับ13เห็นปะ ถ้าเราดูที่13อ่ะเราจะรู้ว่า13เนี่ยเห็นไหม มันคือ มันก็มีเลขสุภเคราะห์เลขบาปเคราะห์1ตัว2ตัวเลยเห็นปะ เลขบาปเคราะห์48เงี้ยมันก็มีเลขบาปเคราะห์2ตัวเลยเห็นปะ67เนี่ยก็คือเป็นเลข7เลขบาปเคราะห์แล้วก็37เป็นเลขบาปเคราะห์ใช่ไหมเลขบาปเคราะห์พี่บอกไปเมื่อกี้นะคือมี4ตัวใช่ปะก็เป็น1 1 3 7 8ใช่ปะ ถามว่าเนี่ยเลขพวกนี้คือเขาไม่นิยมใช้ในการ ไว้ในรถเพราะมันบ่งบอกถึงอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เลขที่ตามมาคือคู่อรินะคู่อรินะครับก็คือ0ไม่ควรมี12ไม่ควรมีนะครับ เนี่ย0 1 2 2 7 3 4 5 7 7 7 8 8 3 8 6 8 8 1 8 1 7พวกอริคือเนี่ยคือเลขของการเฉี่ยวชนนะครับเลขของการเฉี่ยวชนฉะนั้นเลขอะไรที่ควรมี ใน รถยนต์ก็คือตระกูลนี้หมดนะครับตระกูลนี้ ตระกูลเนี่ยตระกูล เนี่ย ตระกูลคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ทรัพย์คู่โชคเนี่ยเลขพวกนี้ นะ เลขพวกนี้คือควรมีเลขพวกนี้ไม่ควรมี ไม่ควรเว้นแต่ รถ บรรทุก รถดูดซ่วม รถ ขนส่ง นะ เว้นแต่พวกนี้นะครับ นะ เว้นแต่พวกนี้ไม่ควรมีนะครับ ฉะนั้น หลายๆคนก็อาจจะนะ เลขที่เราไปเมื่อกี้นี้ก็คือเลขที่ควรมีนะครับทีนี้มาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะจำไว้นะถ้าเกิดใครจำไม่ได้ไปท่องเรื่อง เรื่องเลขศาสตร์บทที่1นะครับผมเล่าไว้อย่างละเอียดยิบเลยเกี่ยวกับ คู่มิตรคู่ศัตรูคู่ ทรัพย์ผู้โชคแล้วก็คู่อริคู่ สมพลเนี่ย ผมเล่าไว้ละเอียดยิบเลยในเรื่องเกี่ยวกับเลขเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ให้เกี่ยวกับเลขศาสตร์นะครับทีเนี้ยเลขที่เห็นทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ควรใช้นะครับทีเนี้ยเวลาเราจะไปผสมเลขระหว่าง รถแต่ละยี่ห้อควรใช้ไหนหรืออย่างเงี้ย ก็พิจารณาจากตรงนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมจะผสมเลขให้ดูทีนี้ มันก็มีอีกศาสตร์หนึ่งที่เขาบอกว่าเกิดวันอะไรห้ามเลขอะไรนะเกิดวันอะไรห้ามเลขอะไรเราก็จะมาดูตรงนี้เล่าให้ฟังอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ใครที่สงสัยว่าเกิดวันจันทร์ห้ามเลขอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาดูก็ย้อนกลับมาดูทักษะใหม่เอาแบบเคาะออกเอาแบบเคาะสุบเคาะออกไปนะ เช่นคุณเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับเกิดวันจันทร์เนี่ยเกิดวันอาทิตย์ก่อนเกิดวันอาทิตย์ห้ามเลขอะไรนะ มันมีที่มายังไงหลายๆคนงงนะเกิดวันอาทิตย์เนี่ยห้ามเลขอะไรห้ามเลข6ถูกป่ะเพราะว่า เลข6กาลี เลข4เป็นสีถูกป่ะ เลข4เป็นสีเลข6กาลีเกิดวันอาทิตย์ ห้ามอะไรห้าม6กับ3ตัวนี้ เพราะอะไรเพราะ1กับ3มันเป็นคู่ศัตรูกัน นะครับ1กับ3ห้าม6กับ3 1กับ3เป็นคู่ศัตรูกัน ถามผมนะ วิธีการดูเลขตามวันเกิดเนี่ยผมมองว่า ไม่เสมอไป ไม่เสมอไปนะครับที่ผมมองแล้วคิดว่าใช่คือหลักคู่มิตรคู่ศัตรูแล้วก็เป็น methodology เลขศาสตร์แต่ถ้าเกิดเอาทักษะมาจับ ผมว่ายังไม่ใช่ผมว่า แล้วแต่ความเชื่อคนอ่ะถ้าเกิดเท่าที่สังเกตมายัง นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า จะเอา1กับ3มาใช้ก็ได้แต่ว่าจากหลักเหตุผลแล้วเนี่ย6กับ3 1กับ1กับ6กับกายผมรู้สึกว่ามันใช้ได้ มันไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะเสมอไปเราก็มาดูวันจันทร์นะวันจันทร์นะครับวันจันทร์ห้ามเลขอะไรห้ามเลข1ถูกปะแล้วก็เลข7ดี ห้าม1นะครับวันจันทร์ห้ามเลข1นะ ห้าม1แล้วก็เลข5นะครับ ห้าม1คือมันกาลีไง1กาลีส่วนเลข5มันคือ2พอ2มาจับกับ5กลายเป็น2552เนี่ยมันถือว่าเป็นเลขที่อ่อนแอในการขับรถนะครับ ส่วนวันอังคารนะวันอังคาร ห้ามอะไรวันอังคาร ห้ามเลข2นะเพราะว่าเลข2กาลีวันอายุเด็ดสีเลข5เป็นสี วันจันทร์เอาอังคารห้ามเลข2กับเลข1เพราะว่าอะไรเลข1คูณกับ3ก็เป็น3 1กลายเป็นคู่ศัตรูไง ถูกปะ ทีนี้มาดูวันพุธนะวันพุธ วันพุธห้ามเลข3วันยุทธศรีวันพุธห้ามเลข3ห้าม ใช่ไหม แล้วเลข8ห้ามเพราะอะไร4กับ8เป็นคู่ศัตรู4รวมกับ8กันเป็นคู่ศัตรูเห็นปะ โอเคปะ แล้วก็วันพฤหัสไอ้วันเสาร์ วันเสาร์ห้ามเลข4อย่างเดียว นะวันเสาร์6เป็นสี6ดีเลข4กาลี วันเสาร์ห้ามเลข4อย่างเดียวนะครับ ห้ามเลข4อย่างเดียว นะ ความจริงห้ามอีกตัวหนึ่งก็คือห้ามเลข6ก็ได้เพราะว่าเลข6แต่ว่าเลข6มันเป็นสีไงพอเสาร์ปุ๊บเลข6เป็นสีปุ๊บเนี่ยจะเอาไปเลข7 6ก็ไม่ได้เพราะว่าเลข6ตรงนี้มันเป็นสีอยู่แล้วนะครับก็ห้ามเลข4ตัวเดียวนะ วันพฤหัสเนี่ยห้ามเลข7วันพฤหัสห้ามเลข7ห้ามคู่กับ7ห้ามเลข7ตัวเดียว นะครับห้ามเลข7ตัวเดียว เพราะว่า7กาลีไงแล้ว1เป็นสี เข้าใจปะ วันพฤหัสเนี่ยเลข1ดีนะเพราะว่าทั้ง1 1รวมกับ5กันเป็นคู่มิตรด้วยนะครับ วันพุธราหูนะพุธราหูห้ามเลข5ห้ามเลข5 5กาลี ก็คือเลข8เนี่ยห้ามเลข5ห้าม5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ5 4ห้ามเลข4 5กับ4นะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นคู่ศัตรูไง4กับ4กับ8นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะ วันศุกร์ห้ามเลข8นะวันศุกร์ห้ามเลข8วันศุกร์ห้ามเลข8เพราะว่า8กาลี นะครับ วันศุกร์ห้ามเลข8 8กาลีจะห้ามเลข3อีกตัวก็ไม่ได้ไงเพราะว่า6กับ3มันเป็นคู่มิตรนะห้ามวันศุกร์ห้ามเลข8นะครับ นะ อันนี้คือศาสตร์การห้ามประจำวันแต่ถ้าถามผมนะ ตรงเนี้ยก็ถ้าเกิดคนเชื่อได้ ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนะส่วนตัวผมมองว่าเอาแค่เลขศาสตร์ที่มันผสมกันแล้วแบบ โอเคก็พอแล้วนะครับก็มาดู เลขศาสตร์ที่ผสมกันแล้วโอเคนะครับก็ เราจะยึดตารางนี้เป็นหลักนะครับ นะ ตารางนี้เป็นหลักนะครับเราจะเอาอันนี้ออกไปเอาทักษะออกไป ทักษะออกไปลบปุ๊บ ตารางนี้เป็นหลักนะครับ แก้หน่อย นะย่อมันลงมาหน่อยนะครับเพื่อจะง่ายต่อการดู ทีนี้เวลาเราผสมเลขปุ๊บเนี่ย ขั้นแรกเราดูเลขก่อนว่าไอ้ตัวแรกมันผสมคืออะไร กอไก่ขอไข่ ดูว่าไอ้เลขเนี่ย มันผ่านไหม มันผ่านไหมนะ เอานี้ละกัน ดูเลขมันผ่านไหมถ้ามันผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยเอา เนี่ย เราก็มาดูป้ายทะเบียนของมันผ่านไหม เราต้องเอาตัวแรกให้มันผ่านก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวนี้ต้องผ่าน ก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาวันมาเป็นหลักในช่วยก็ได้ถ้าเกิดเราใครชอบวันก็ พิจารณาวันก็ได้ พิจารณาวันช่วยก็ได้ว่าวันนี้ห้ามมีเลขอะไรนะผมจะเขียนวันข้างๆนะครับ อาทิตย์ นะครับ อาทิตย์ละห้ามเลข6นะ อาทิตย์ห้ามเลข6กับ3นะอันนี้หลักพิจารณาวันนะ จันทร์ จันทร์ ห้ามเลขอะไรอ่ะจันทร์1 2 5จันทร์ห้ามเลข1กับ5อังคารเลข3ห้ามเลข2ห้ามเลข2 3กับ8เพราะว่าอะไร8 3มาในนี่มันอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ พุธเลข4ห้ามเลข3 4ห้ามเลข3กับ8นะครับ อังคารเมื่อกี้อังคารใช่ปะ ห้ามเลข3กับ1ใช่ไหมห้ามเลข3กับ3ห้ามเลข3กับ1ด้วยนะ ตรงนี้มันเป็นหลักวันคือเราจะพิจารณาตามนี้ก็ได้หรือว่า พฤหัสเลข5ห้ามเลข7ศุกร์ ห้ามเลข8เสาร์ นะเสาร์ ห้ามเลข เสาร์ห้ามเลข4ห้ามเลข4อ่ะนะ เนี่ยเราจะห้ามตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมจะไม่ใช้นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะถ้าเราต้องการเลขที่มันเป็น เวลาเราใส่เลขนะเราก็ มันจะมีเลขทั้งหมด4หลักใช่ไหม นะ4หลักนะครับ ทั้ง4หลักเนี้ยมันบ่งบอกถึงตัวคนขับ มันบ่งบอกถึงรถ เป็นยังไงมันไม่ต้องแบ่งหลักนะ มันไม่ต้องแบ่งหลักมันบ่งบอกถึงรถเป็นยังไงฉะนั้นเวลาเราจะใส่รถเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราอยากจะได้ เราอยากจะให้เราเป็นแบบไหนเช่นถ้าเกิดเราขับรถ อะไรอะรถเบนซ์เนี่ยแล้วเราทำธุรกิจอสังหาเราควรหาเลขใหญ่ๆมาใส่นะครับเช่น7 8นะ7 8แล้วก็ต้องตามด้วย9 1อะไรเงี้ยได้หรือว่า8 7 8 9คือเลขทั้ง4หลักมันห้ามขัดกันห้ามมีคู่อริคู่ศัตรูนะครับ เลขทั้ง4หลักห้ามมีคู่อริคู่ศัตรูเด็ดขาดก็คือเลขข้างบนนี้ ผมบอกไปในคลิปเกี่ยวกับเลขศาสตร์แล้วถ้าเกิดใครท่องได้นะ เนี่ยห้ามมีคู่นี้เด็ดขาดห้ามมี เด็ดขาด ห้ามมีคู่อริคู่ศัตรูนะ ถ้าสมมติว่าใครมีคู่อริคู่ศัตรูถือว่าไม่ดี เช่น 1 2 3 4ได้ไหม ได้ นะแต่ว่าเลขก็ไม่สวยเพราะว่ามันไม่มีคู่มิตรไง เลขที่ดีต้องมีคู่มิตร1 2 2 3 4ก็เป็นเลขของอาจจะเป็นเลขที่ราคาแพงแล้วก็ มีอะไรอ่ะมีความเท่ตัวเองต้องดูว่ารถอะไรอาจจะเป็นรถเก๋ง นะแต่ถ้าเกิด รถเก๋งซีวิกเนี้ยซีวิก แล้วมาใส่ทะเบียน789อันเนี้ย ไม่เหมาะใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ไม่เหมาะ ใช้ได้แต่ไม่เหมาะ นะครับ ถ้าเป็นผมยกตัวอย่างรถกระบะแล้วกันรถกระบะ นะกระบะเนี่ยกระบะเอา กระบะ4ประตูแล้วกัน4ประตู กระบะเนี่ยก็ควรใช้ทะเบียนเลขอะไรอะเลขที่มัน ที่หนึ่งก็คือไม่มีคู่อริคู่ศัตรู นะครับแล้วก็ เป็นเลขที่ปลอดภัยอาจจะเป็น5 6 5 4ก็ได้ เพราะว่าเลขแกนเนี้ยถือว่าโอเคคู่ทรัพย์คู่โชคเนี่ยถือดี คือตรงเนี้ยเราใช้ได้หมดเลย นะหรือ ใครใช้ เก๋งแล้วใช้5 6 3 9ก็โอเค นะ5 5 4 1ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเป็น5 6 3 1อันนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเลขคู่ตรงนี้อยู่เห็นปะ มีเลขอยู่เห็นปะเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ศัตรูอยู่นี้เห็นปะห้ามมี นะอันนี้ผมไม่ได้ดูวันนะ วันยังไม่ใช้นะ เวลาใครไปเลือกเลขอ่ะหรือว่าอยากจะมีโหมดเท่ๆอันนี้พูดถึง4ตัวนะเวลาเราเชื่อมโยงระหว่าง x กับ x เนี่ย มันต้องมีการเชื่อมโยงทุกตัวจะต้องดีนะส่วนใหญ่เราก็ไอตัวท้ายเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ ขับขี่ปลอดภัยก่อน ปลอดภัยก็จะเป็น51 56 44อะไรเงี้ย91ก็ได้นะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ คือต้องถามอ่ะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับทีเนี้ยอ่ะผมจะยกตัวอย่างต่อนะ ถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วขับรถนะวัยรุ่นขับรถอะไรอ่ะเอาซิตี้แล้วกัน Honda City อย่างเงี้ยก็ควรจะเป็นเบอร์เลขที่มัน 4 5 6อะไรเงี้ย5 6 1 5 9อะไรเงี้ยเลขที่มันเป็นเลขสุภเคราะห์แล้วก็ ไม่ได้มีเลขคู่อริคู่ศัตรู แล้วก็หลีกเลี่ยงเลข0เลข0ไม่เอาห้ามมีเลข0นะครับไม่มีเลข0นะหรือถ้าเป็นเบนซ์น่ะ ทำธุรกิจนะสมมุติว่าแฟนเพจผมอ่ะทำธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกันแล้วก็ขับเบนซ์ คุณอาจจะมีเป็นธุรกิจตัวเองก็อาจจะใช้เบอร์มังกรได้เลขมังกร789 878ได้ อันนี้คือเลข4ตัวนะเลข4ตัว นะครับ เบนซ์ อาจจะใช้เลขเก๋ๆก็คือ5656 4ตัวแต่ถ้าเกิดมีตังค์หน่อยก็ใช้เลข2ตัวก็ดีกว่า นะเลข2ตัวก็ดีกว่า56เป็นคู่พลังงาน หรือมีตังค์หน่อยก็ใช้42 42เป็นเลขนักเจรจาเสริมด้านเจรจาฉะนั้นถ้าคุณขับเบนซ์แล้วคุณใช้789ก็เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือ878อะไรเงี้ย นะหรือ879หรือ987ก็ได้ ส่งเสริมด้านอสังหาริมทรัพย์ส่งเสริมด้านธุรกิจการค้า หรือเกิดคุณขับเบนซ์แล้วแบบมีตังค์ซื้อป้ายทะเบียนอะไรเงี้ยจะบ่งบอกถึงฐานะอะไรก็ ใช้78ก็ได้เราสังเกตว่าหลายคนใช้78 87เลข9 91อะไรเงี้ยเลขที่เป็นคู่มิตรของมันเอง28อะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่ห้ามเป็นคู่ศัตรูหรือมีเลข0นะไม่ดี หลายคนใช้เลขเนี่ย10เนี่ย ขับกระบะขับกระบะ กระบะใช่ไหม กระบะ ใช้เลข10เนี่ย อันนี้ก็บอกว่าขับรถตีนผีก็ขับกระบะก็ถูกแล้วถูกต้องขับรถตีนผีถูกต้องอาจจะมีรอยอุบัติเหตุรอบรถรอยคอยขีดข่วนอะไรเงี้ย หรือ ใครใช้168ที่เขาชอบใช้กันน่ะก็ได้แต่ว่าธุรกิจคุณควรจะเป็น ธุรกิจสีเทา กลางคืน ได้ พอเข้าใจไหมครับ หรือใคร นะครับ ใครใช้พวก อะไรอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็ใช้พวกรถครอบครัวรถตู้รถครอบครัวอะไรเงี้ยรถตู้ รถ Family รถครอบครัวเงี้ยก็ควรใช้พวก4 5 1 4 5 5 6 5 6 5 1รถครอบครัวเน้น51ปลอดภัยนะครับ51ปลอดภัยหรือ6351ก็ได้ปลอดภัย เน้นเลขที่มันปลอดภัยเพราะว่าเลขทุกตัวเนี่ยเวลามันโยงกันเนี่ยห้ามมีเลขเสีย พอเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดใครชอบเลขพวก คือบทเนี้ยผมอยากจะนำแค่เลขที่เป็น4ตัวมาร้อยเรียงกันคือเลขที่เป็นต่อเนื่องกันเนี่ย นะ ตรงนี้ต้องดี ต้องดีอันนี้ก็คือต้องดี อันนี้คือต้องดีคือทั้งหลักเนี่ยต้องดีแล้วก็ ส่งผลต่อรถคันนั้น ถ้า เน้นปลอดภัยก็เอา51มาใส่พวก51พวกเอาเลขสุภเคราะห์มาใส่เนี่ยเลขตระกูลเนี่ยคู่มิตรใช้ได้หมดเลยนะครับ หรือเน้นให้คนเกรงกลัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณขับ4ประตูหรือว่า Fortuner สร้างบารมีเงี้ยก็เอาเป็น878ก็ได้ หรือ87ก็ได้หรือถ้ามีตังก็8ตัวเดียวสร้างบารมีได้นะเลขมาเฟียมันเป็นเลขมาเฟียที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็คิดว่ามันไม่น่ายากมากเนาะเดี๋ยวบทต่อไปจะมาลงลึก detail เลข3ตัวให้ฟังนะครับอันนี้เลข4ตัวคือทั้ง4ตัวเนี่ยมันจะส่งเสริมอาชีพกับรถเรานะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ